โอเคสุดยอดไปเลยคุณผู้ชมได้มาแล้วนะครับโอ้โหนี่ครับคุณผู้ชม หากท่านกำลังมองหาเว็บไซต์ขาย ID เกมไอเทมโค้ดเกมบัตร Garena Shell บัตรเติมเกมออนไลน์และบริการสุ่มของรางวัลต่างๆผมขอแนะนำเว็บนี้เลยครับขั้นเทพไม่โกงไม่เกรียน 100% นะครับสุ่มง่ายได้ของดีลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะครับท่านผู้ชม ฮัลโหลโจโจสวัสดีเด็กไทยหัวเกรียนทุกคนนะครับมาอยู่กับผมปานนท์จากช่อง PJ TPE กันอีกแล้วเย้วันนี้นะครับก็มีกิจกรรมเข้ามาใหม่นะครับคุณผู้ชมครับ นี่เป็นหนึ่งหมัดคุณผู้ชมครับเป็นกิจกรรมเติมปั๊บรับเลยนะครับคุณผู้ชมก็ไปดูกิจกรรมกันเลย โอเคคุณผู้ชมครับกิจกรรมก็จะอยู่ตรงนี้นะคุณผู้ชมนี่ Top Up นะคุณผู้ชมเติมครบนะครับ299เพชรรับทรงผมสุดเท่ไปเลยคุณผู้ชมก็คือทรงผมนี้นี่เลยโอ้โห เป็นไงล่ะครับนึกก็หัวไดโนเสาร์ <laughs> รับรองว่าเท่บาดใจแน่นอนคุณผู้ชมสำหรับทรงผมนี้คุณผู้ชมครับก็ เป็นทรงผมแบบว่าโอ้โห เห็นแล้วสาวกรี๊ดแน่นอนคุณผู้ชมแบบว่าเป็นทรงผมนี้เมื่อก่อนเหรอ เด็กแว้นนะครับคุณผู้ชมโบราณนะครับคือแบบว่าเก่ามากคือบอกเลยว่าเขาเรียกว่าทรงหงอนไก่อะไรอย่างนี้คุณผู้ชมครับเอ้ยก็เดี๋ยวผมก็จะมาเติมนะคุณผู้ชมก็คือมันได้ทรงผมเนี่ยฟรี แค่เราเติมเงินครบนะคุณผู้ชมก็คือเพียงแค่เราต้องเติมเพชรให้ครบนะคุณผู้ชม ก็คือมูลค่านะครับก็คือจะอยู่ที่บัตรเกณฑ์2ใบนะคุณผู้ชมหรือไม่ก็เติมเป็นไอ้เนี่ยบัตรเกณฑ์50 บาท2ใบ ไม่ก็เติมเป็นนี่นะคุณผู้ชมก็คือ เติมเป็นโปร99 บาทนะคุณผู้ชมก็จะได้แบบว่า H 310 เม็ดนะคุณผู้ชม แล้วแต่เราสะดวกนะครับว่าจะเติมแบบไหนนะคุณผู้ชม ก็คือมันจะไม่นับโบนัสให้ก็คือเติมแบบไหนก็ได้ให้มันแบบว่า ได้ไปอันนี้นะคุณผู้ชมก็ แต่ว่าเติมอย่างนี้ไม่ได้คุณผู้ชมคือแบบ รายสัปดาห์อย่างนี้ไม่ได้คุณผู้ชมคือต้องเติมอย่างนี้อย่างเดียวก็เดี๋ยวผมก็จะมาทำการ เติมให้ดูกันคุณผู้ชมครับ ขอเติมเป็นตรงนี้แล้วกันง่ายดี โอเคสุดยอดไปเลยคุณผู้ชมได้มาแล้วนะครับโอ้โหนี่ครับคุณผู้ชม เป็น นีออน โมฮอคชายนะคุณผู้ชมทรงผมนะครับก็จะเป็นทรงผมนี้เอาเลื่อนไม่ได้โอเคครับนี่ครับคุณผู้ชมโอ้โหได้กันมาแล้วเป็นทรงผมนะครับ ก็ใส่เลย โอเคคุณผู้ชมครับชำระเงินสำเร็จนี้โอ้โห เป็นไงคุณผู้ชม หล่อบาดใจไหมครับเอ้ยมันต้องหาแว่นที่ใส่คู่กันหน่อย น้องอย่าเพิ่งเชิญพี่นะครับพี่เคยบอกแล้วไงว่า ถ้าไม่ใช่วันอาทิตย์คือ พี่ไม่ว่างครับน้องเอ๋ย เราต้องดูว่าทรงผมนี้ใส่คู่กับอะไรได้บ้างนะ ถ้าถามว่าพี่ครับทำไมเสียงพี่เป็นอย่างนี้ครับพี่เหมือนคนแบบว่าเอ้ยอาการสลึมสลือเลย คือพี่ง่วงครับน้องพี่เพิ่งตื่น <laughs> ก็ นี่คุณผู้ชมโอ้โหดูดีวะนะครับเฮ้ยแต่ผมว่าไม่เข้ากับแว่นนะแต่ทรงผมมันเท่คุณผู้ชมเท่มากบอกเลยว่าใส่ทีสาวกรีดแน่นอนคุณผู้ชม ชีวิตจริงถ้าเกิดใครตัดทรงผมนี้ได้รับรองสาวกรีดคุณผู้ชมครับ <laughs> ถ้าน้องกล้าพอนะ แต่พี่ไม่ค่อยกล้าเลย มันดูแบบเอ้ยมันโหดเกินไปครับนี่ต้องตาแดงด้วย นี่ เจียม เป็นไงคุณผู้ชมโอ้โห เฮ้ย <laughs> ทรงผมมันเท่มากคุณผู้ชมจับไหมล่ะเอ้ย คือแบบว่าถ้ากระสุนหมดนี่เอาหัวพุ่งชนเลย ทรงผมเท่เกินนะครับคุณผู้ชมอันนี้ก็เป็นการเติมสะสมนะครับ ก็ได้ตัวเดมอนมาใบหนึ่ง ดูคุณผู้ชมครับสุ่มไป42ครั้งไม่ออกเรามาดูว่าครั้งนี้ ไม่ออกเหมือนเดิมคุณผู้ชม อย่าคาดหวังอะไรมากมาย แต่ใจจริงก็อยากได้เหมือนกันชุดนี้แต่ผมเห็นคนอื่นสุ่มแล้วคุณผู้ชมก็หมดไปหลายคุณผู้ชมบางคนสุ่มไป80 90 ครั้งเลยก็ไม่ออกคุณผู้ชมครับคือออกยากอยู่ นะแต่ถ้าผมอยากได้อะไรจริงๆผมอยากได้อันนี้มากกว่าแต่ผมสุ่ม35 ครั้งแล้วก็ยังไม่ออกคุณผู้ชมคือแบบ เอ้ยเสียดายเพชรที่เสียไปเหมือนกันคุณผู้ชมลองสักหนึ่งกล่องไม่ออกโอเคครับไปอย่าไปยุ่งกับเขาเลย โอเคครับคุณผู้ชมก็เอาเป็นว่าคลิปนี้จบไปเพียงเท่านี้นะครับไม่มีอะไรมากแค่มาสอนรับทรงผมมาเฉยๆก็เอาเป็นว่าฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับคุณผู้ชมไปแล้วบ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเอ๋ย
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
หนึ่งหมัด